พระ ทเวนตี้ไนน์ น่าน่าเข้าอยู่เว็บนี้นี่นี่ให้เครดิตสวยๆแล้วมันน่าเชื่อถือ อันนี้คืออะไรเนี่ย โหหนักเลยผมไม่รู้อะผมต้องขออภัยด้วย มูลนิธิโอเคโอเค โอเคนี่ผมขอดูเว็บเว็บนี้น่าน่าเชื่อถือฮะ อืมเดี๋ยวลองดูสักองค์ดิ อืม โอ้สวยโดนใจเลยนี่ โอ้ โดนใจมากเบี้ยแก้แล้วเนี่ย ใช้เบี้ยแก้ไหมคล้ายๆเบี้ยแก้นะใครที่โดนของก็อู้สวยนะหลวงพ่อโสธร สวยสวย โอ้พระเจ้าตากสิน แต่งานยังไม่คมครับผมมีอยู่ <coughs> งานยังไม่ค่อยคมเท่าไหร่ปิดการจองออก ผมก็คลิกมาสักไกลเลย แล้วแล้วแล้วตรงไหนที่จะ ขาซื้อเลยอ่ะ ดูรายการจองทั้งหมด พระใหม่พร้อมส่งอ๋อนี่ไงข้างล่างข้างล่างข้างล่างต้องขออภัยนะครับผมไม่ได้คิดจะวิจารณ์เว็บไซต์อันนี้โอ้อันนี้สวยนะ อันนี้เป็นงานเหมือนเป็นงานอะคริลิกเลยนี่แต่เป็นเนื้ออะไรนี่ มีเนื้อทองคำอืม เนื้อเงินลมดำอัปปาก้า อ๋ออย่างนะอย่างนะโอ้นี่สวยนะชอบชอบ แต่เขาปิดไปแล้วโอ้ลายเส้น ไหนแต่ท่านแหลมกลัวลิขสิทธิ์อาจารย์เฉลิมชัยผมโอ้ หลวงปู่หาโอ้ <coughs> สวยสวยหลวงปู่หา หลวงปู่หาสวยนะ หลวงปู่หาเออผมคลิกไว้ผมคลิกไว้ผมอยากได้องค์ไหนผมลองคลิกไว้ อ๋อนี่อะไร หลวงพระอาจารย์เม็กทองแดงผิวไฟ อืม <coughs> เออพร้อมส่งเหรอเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เฮ้ยใช้ง่ายนะเว็บนี้ถือว่าใช้ง่ายนะ รายการพระของของของเว็บเขาเป็นหมื่นเลยนะถือว่าเยอะมากนะทุกคน โอ้โหแบบ ผมเป็นคนชอบซื้อไปแล้วไม่รู้ซื้อทำไมเป็นโรคจิตมั้งผมเป็นคนเดียวนะครับ โอ้หลวงพ่อพัดสวยนะสวยสวย ร้อยกว่าบาท อ่าผมชอบนี้อันไม่ตัดปีกด้วยครับทุกคนไม่ตัดปีกด้วย เหมือนคล้ายๆ อัปปาก้าเลยใช่ไหม ต่อโค้ดด้วยนี่ ตะกั่วอ๋อตัวตะกั่ว ตะกั่วประธานไม่ตัดปีกราคามาห้าร้อยห้าสิบแต่หน้าเว็บ อ๋อโอเคถูกถูกถูก แต่สวยนะสวยหลวงพ่อพัด เดี๋ยวผมว่าจะเช่า อำเภอหนองสองห้องขอนแก่นด้วยบ้านผมเป็นไงบ้านผมอะ มังกรเจ้าสัวพันล้านเนื้อตะกั่วอ่าเดี๋ยวผมดูประวัติท่านนี้ ท่านน่าจะเป็นเกจิที่อายุเท่าไหร่แล้วท่าน อ๋อ วัดพัฒนารามนะฮะทุกคนจังหวัดขอนแก่น ตอนนี้ห้าทุ่มฮะ ขุนแผนหลวงพ่อพัด คือไม่มีประวัติท่านเลยเหรอ รุ่นแรก อ้าวรุ่นแรกด้วยทุกคน โอ้นี่รุ่นแรกเหรอปิดจองแล้วอ้าวปีหกหนึ่ง ถ้าถ้านี้รุ่นแรก <coughs> นี่รุ่นสองมั้งเนี่ย อ่ะอันนี้รุ่นแรกเหมือนกันอ๋อราคามา ปีหกหนึ่งหกสองหกสามราคาไม่โดดเท่าไหร่ เพราะว่าปะใหม่อันนี้ สวยนะนะผม อ่ะเดี๋ยวไว้ก่อนเอาไว้พิจารณาก่อน ปิดตาโอ้สวยนะอุดมทรัพย์ อืมสวยสวย เดี๋ยวไว้เอาไว้หลวงปู่ศรีเต่าผมมีเยอะมาก หลวงพ่อจำเริญนะฮะมาดู เต่ามีเยอะมากผมมาบอกเลยพระผงนี่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ถ้าพูดตามตรงคือไม่ไม่ส่วนส่วนตัวผมจะชอบสมเด็จถ้าเป็นงานพระผง วัดทอน เหรียญมังกรด้วยโอ้คลาสสิกมากเลยเนี่ย สวยนะผมชอบงานอาร์ตดี ลมดำ อันนี้ลงยา ลงยาด้วยทองทิพย์เป้าเนี่ย ทองทิพย์ไหม อ่าอย่างนะผมดู โอ้ฝาบาท <coughs> งานฝาบาทก็คือเอาฝาฝามาหลอม มาหลอมใหม่ฮะแล้วก็ต่อคล้ายๆทองเหลืองมาถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ข้อมูลผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยเลย อย่างนะอย่างนะ <coughs> อืมสวยนะ ทำ แจกแจกงานแจก หลวงปู่ทอง ผิวไฟ <coughs> โอ้เหรียญ หลวงปู่ทองวัดไหน นี่นะขอดูก่อน สกลนคร วัดดอนสวรรค์อ๋อรู้แล้วเพิ่งมีข่าวจำไม่ผิดใช่ไหม อืมไม่ใช่ หลวงปู่จันทร์โอ้เหรียญทรงเหรียญมังกรช่วงนี้น่าจะเป็นเทรนนะกำลังฮิต หลวงปู่แสงเนี่ยหลวงปู่แสงดัง หลวงปู่แสง หลวงปู่หาก็สุดยอดเหมือนกันนะ สวยนะผมชอบย้อไว้ ผิวไฟอันนี้คืออะไรผมไม่เคยเห็นเลยเหมือนลงยามา ลงยาปะ โอ้ลงยาใช่ใช่ทุกคน โอ้สวยนะ ลงยาข้างใน ชอบตรงไหน นี่นี่นี่โอเคจำนวนสร้าง <coughs> อันนี้สร้างเก้าเก้าเก้า งานสร้างน่าจะเป็นแบบ ต่อโค้ดอย่างนี้ <coughs> ผมตั้งงบไว้สัก พันหนึ่งอะ ตั้งงบไม่เยอะครับวันนี้ หัวสิงเหรอ หัวเสือ พระพิฆเนศ หลวงปู่ลา สวยนะงาน คล้ายๆหลวงปู่ทิมเลยนะงานอย่างนี้สวย งานสามมิติ สวยมาก หลวงปู่จือนี่หลวงปู่จือน่าไว้ หลวงปู่ทองโอ้ราคา หลวงปู่ทองใช่อันนี้ใช่หลวงปู่ทองที่อยู่นนไทยนนไทยหรือเปล่า วัดน้ำเกี้ยง อ๋อวัดหลวงปู่ทองวัดบ้านคุ้ม ศรีสะเกษอ๋อโอเค น่าน่าสน อ๋อหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ อ๋อลูกศิษย์น่าจะเป็นศิษย์เอกของ ของหลวงพ่อคูณ ใช่ใช่ หลวงปู่อันนี้หลวงปู่ทอง เอานี้ผมยังไม่ศึกษาประวัติพระนะ เดี๋ยวผมอ่านี่ไม่ตัดปีกห้าร้อยเอาผมดูก่อน ร้อยเก้าเก้าอ๋ออันนี้หลวงปู่จือหลวงปู่จือนี้ดังมาก ราคาก็เลยมาแต่งานน่าจะ อันนี้คล้ายๆของหลวงปู่ฟั่นที่อยู่สกลนครเลยข้างหลัง งานได้อันนี้คออีกมันหลวงปู่ทิมเลยนะ เสมาราชาทรัพย์อืมสวยสวย เสมาราชาทรัพย์อ่า เอ่อหลวงปู่อุดมสุขอ่าเดี๋ยวผมเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน เดี๋ยวผมยังไม่ถูกใจ สวยอ่ะอันนี้งานแต่งานไม่ชัดนะ งานไม่ละเอียดเท่าไหร่แล้วเปล่าสวยเต่าสวยดี อันนี้อ๋อคุด ผมกลัวคุด ไม่เอา งาน พ่อจิก ปุทัศ หลวงปู่แสงเออเหมือนพี่คิมเคยมีสามพันแล้วหรอ นำเลิก องค์หล่อองค์หล่อนำเลิก เอิมนำเลิกสวยนะอืม โอ้เยอะมากเลยทุกคนเป็นหมื่นนะคือผมต้องนั่งดูทุกหน้าเลยเหรอถึงไหมเนี่ยคงไม่ดูทุกหน้า เดี๋ยวนะต้องมีพระที่ถูกใจผมจะลอง อ่าอ่า สวยดี เขี้ยวเสือ หลวงปู่แสงเยอะมากเลยผมเห็นนี่ หลวงปู่แสงเยอะดี อ่า แต่อยากได้งานที่เป็นงานศิลปะบ้าง พุทธศิลป์นะ ยังไม่โดนอันนี้โอ้โหสวยนะ คุณแผนนะเมื่อกี้ หลวงพ่อรัก หลวงพ่อคูณเหรอคูณไหน หลวงพ่อคูณบ้านบ้านไร่ป่ะหรือไม่ใช่ไม่ใช่มั้งนี่ ปีห้าแปดผิวไฟ มีม้าน้ำด้วยทุกคน เจ้าสัวก็มีอ่ะเดี๋ยวผมพอแค่นี้ก่อน เอ่อหลวงปู่ผิวปีห้าแปดราคาไม่ไปนะ โอเคโอเคเดี๋ยวผมผมขอ ผมลองดูเหรียญพระเจ้าตากสินดิ <coughs> พระเอ่อ พระเจ้าตากมีไหม พระกิ่งตากสิน อู่ต่อเรือพระเจ้าตาก เดี๋ยวผมดูทั้งหมดเลยดีกว่า พระเจ้าตากเดี๋ยวผมเสิร์ชเขียนคำว่าตากเลยจะได้ คัดกรองได้แบบแคบลง <coughs> อ่าเดี๋ยวผมดูเลย ว่ามี โอ้โห คมกิ๊บ สวยมากนี่คลาสสิก คมกิ๊บ ทองเทวาลึเหรอ โอ้โห หมดแล้ว <laughs> ฮะ สร้างร้อยเก้าสิบเก้าทุกคนหมดแล้วครับ <coughs> ต้องไปหาซื้อกลุ่มใน Facebook เอา โหสวยสวย <coughs> อืมโอ้สวยนะ สวยมาก หลวงปู่ทวดนี่ที่สุดแล้วฮะ โอ้โหเหรียญ บัลลังก์นั่งบัลลังก์ ไม่รู้ว่าหมดหรือยังนะเพราะว่าผมก็ค้นหา ยังไม่โดนเท่าไหร่ นี่ผมมีอยู่ อันนี้ยังดาบท่านยัง ยังไม่ได้ แต่ท่านดูหน้าดุไปหน่อยนะ <laughs> ใช่ ท่านที่จริงพระเจ้าตากน่าจะออกหน้าจีนๆหน่อย อ่า อันนี้หมดแล้วครับทุกคน เอ่อ อันนี้หมดแล้ว โอ้โห ฮะ ปิดจอง หมด สวยนะ จันทบุรี โอ้ ปิดจองแล้ว หมด อ๋อ หลวงพ่อคูณ อ๋อ อันนี้ผมไม่ ผมไม่เล่นกันเท่าไหร่ ผม ผมคนเดียวนะฮะ อ่า โอเค ไม่เป็นไรฮะ อ่า ทีนี้ผม ผมที่เลือกไว้นะ มี เอ่อ อุดมสุข อ่า อุดมทรัพย์นะฮะ หลวงปู่อุดมทรัพย์ พระอาจารย์จ้อย วัดเวฬุวันธรรมวิหารใช่ไหม น่าจะสายปัด ปฏิบัติธรรมป่ะ นี่สร้าง ห้าพันกว่าเลยนะฮะ ใช่ไหมเมื่อกี้ จำนวนสร้าง ห้าพัน กว่าเหรียญ โห สร้างเยอะมาก เยอะนะ ยังไม่โดนนะครับทุกคน อ่ะ อันนี้โดนอยู่ นั่งพาน ผมท่านได้อยู่นะนี่ สวยนะ ท่านสวยมาก ผมชอบเหรียญนี้ อู้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ลงขาวสดด้วย เดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง อ่า เหรียญ รศสองสามศูนย์ อืม อายุท่านเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง อ่า อยู่บนแล้วมุ่งหน้าไปเฉย บน เจ็ดสิบสอง ทุกคน อ่า เดี๋ยวผมเอาไว้แล้วกัน อ่ะ เอาไว้ ตรงนี้รออยู่นะเนี่ยนะ หน้ากากเสือ หลวงปู่หา อ่า เดี๋ยวไว้สวย องค์นี้ก็โดนนะ แต่ เจ้าสัว เดี๋ยวผม ไปตัด เนื้อทองสวย ทองเหลืองปะ สร้างกี่ โอ้ ร้อย ร้อยเอ็ดเอง สร้างแค่นิดเดียว หลวงพ่อพัด หลวงพ่อพัด อ่า ตอนนี้ผมเหลือสามเหรียญแล้วฮะทุกคน เหลือสามเหรียญนะฮะตอนนี้ คืออะไรเว็บอ้าวเว็บขายดีขายพระด้วย หลวงพ่อพัดวัดพัฒนารามจังหวัดขอนแก่นอ้าวผมไม่รู้เลยนะเนี่ย พัฒนารามเหรอครับไม่รู้ประวัติท่านเลย ท่านได้สร้าง อยู่ตรงไหนวัดพัฒนารามผมไม่รู้เลย ท่านอายุเท่าไหร่ไม่มีประวัติท่านเลยเหรอ ผมไม่รู้จริงๆอ่ะไม่รู้ประวัติท่านเลยฮะ หลวงพ่อพันเหรออ้าวหลวงพ่อพันหลวงพ่อพันนะ รุ่นแรกอ่า มีแต่บอกว่ารุ่นแรกแต่อ่าอยู่ในประมูลพระก็มีนะทุกคน เทปช็อปกาบาทอ่าเดี๋ยวผมดูดิอยากรู้อยากรู้แค่ประวัตินะครับ คือประวัติไม่มีผมจะดูยังไงอ่ะ เออเอาไปกาบาทอ่างั้นเหลือเหลือสององค์แล้วครับ <laughs> เหลือ หลวงปู่หา แล้วก็ หลวงปู่ทอง อ่างั้นเดี๋ยวผมจะ อืมมีองค์ไหนเปิดจองบ้างเนี่ย วัตถุมงคลอ่าอย่างนะ อันนี้คือจองด่วน แปะลงสีก็มีแปะลงสีเป็นทรงเต่าอ่ะ เดี๋ยวผมดูดิ จองไง ติดต่อจองเหรออ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจององค์นี้ไว้ด้วยดีกว่า ต่อโค้ดเก้าเก้าเก้าราคาอะไร ราคาไม่สูงนะ เป็นพระใหม่น่าจับนะจับง่ายเล่นง่าย อ่าผมสรุปนะครับผมมีหลวงพ่อ อ่าหลวงปู่ทองนะฮะเดี๋ยวผมดูเอาสององค์ ราคามาสองร้อยอ่าร้อยสิบสี่ปีหลวงปู่ทอง แล้วก็ หลวงปู่หา หลวงปู่หา หลวงปู่หาโอ้ดังนั่นเองทำมีวิกิพีเดียด้วย ฉันได้ลูกศิษย์ลูกหาน่าจะทำไว้ หลวงปู่หาเก้าสิบสี่ อ่าผมมีไหมเดี๋ยวผมขอดูล็อกเก็ตผมก่อน ผมน่าจะมีหลวงปู่หาอยู่ ผมปวดคอด้วย หลวงปู่หาผมไม่มีอะทุกคน เออเดี๋ยวผม เอ่อโอเคฮะ ในเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะ เอาองค์นี้ก่อนนะฮะ หยิบใส่ตะกร้าอ่าอ่า อ่ะต้องสมัคร สมัครไง ฮะ เพิ่มเพื่อนเลยแล้วกันโอเคไหม เดี๋ยวผมจะดูนี่สวยนะชอบชอบ อ่ะเอาผมว่าราคาไม่สูงแล้วกันเพราะว่าผมไม่รู้เท่าไหร่ ผมจะเอาอย่างละ สั่งพระนะผมจะเอาองค์นี้ นี่ครับ แคปเอา นี่ครับ นี้หนึ่งองค์นะครับ หนึ่งองค์นะครับ แล้วก็ นั่งพานแล้วกันอ่านี่ไปอีก ผมก็จะแคปอย่างนี้ ฟึบ มามาละ อ่า ตึ๊บนี่เขาอ่านแล้วอ่านเร็วมากนะทุกคน หนึ่งองค์นะครับ แล้วก็ อ่าหลวงปู่หาไปด้วยมาละ อ่าโอเคครับทุกคน อันนี้คือผมสั่งเลยฮะฟึบ แล้วก็อ่าโอเคครับ เขาอ่านเร็วฮะเขาอ่านเร็วมากทุกคน พี่เขาอ่านเร็วมากเดี๋ยวผม มีองค์ไหนอีกอ่ะพอยัง ปู่หาอันนี้ผมมีนะผมมีปีหกสอง อ่าประมาณนี้ครับแล้วก็มีจองจะจองนี้ด้วย อ่ามีจองไหม จองเจ้าจะจองด้วยเนาะ เท่าไหร่เนี่ยพระพิฆเนศเดี๋ยวดูดิ พุทธศิลป์อ้าวงานพุทธศิลป์ ของใครอ่ะ ฮะ ผมไม่รู้อ่ะ โอ้นี่แพงนะเนี่ย งานพุทธศิลป์เอาไว้ก่อน เอออย่างไหนอย่างไหน เท่าไหร่พี่กันเนี่ยองค์นี้ โอ้ยเอาไว้ก่อน อ่ายอดโอนอ่ะพี่เขาแจ้งมาแล้ว นี่ฮะพี่เขาแจ้งมาแล้วครับ อ่านี่ฮะค่าส่งหกสิบบาท พี่เขาอยู่ที่ไหนอ่ะ ส่งไปเลยต้องส่งมั้ง แล้วก็เดี๋ยวผมจองแปะลงสี จองแปะลงสี จองแปะลงสีด้วย ชุดละผมเอาองค์ไหนทีนี้ อ่ะเดี๋ยวไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมเอาเท่านี้ก่อนโอเคครับ อ่านี่ครับผมจะสั่งแล้วนะกำหนดโอนชำระไม่เกินพรุ่งนี้นะคะ ในเบื้องต้นทั้งหมดเจ็ดร้อยสามสิบแปดบาทโอเคครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวผมก็ โอเคครับ เดี๋ยวผมถามเขาที่ว่ารับประกันแท้ไหมพี่รับประกัน รับประกันแท้ไหมครับ รับประกันแท้ไหมครับอ่า อันนี้คือลองลองดูดิว่าเขาจะบริการเรายังไงอันนี้คือเราก็ไม่รู้นะผมก็ไม่รู้นะ คือผมเป็นคนที่ไม่ค่อยเก่งเรื่องพระเครื่องเท่าไหร่ แค่มาซื้อเอาไว้ นี่ โอเคนะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะ โอนตังนะทุกคน ที่ร้านเราจากสายจัดสร้างโดยตรงครับ โอเคฮะที่ร้านเราโอเคถือว่าใหญ่ใช่ครับ โอเคครับ ทำไมเขาไม่บอกว่ารับประกันแท้ไหมแต่แท้ใช่ไหมพี่ โอเคครับ แท้ผ่านการปลุกเสกนะพี่ โอเคแท้นะครับ ทั้งหมดก็เจ็ดร้อยสามสิบแปดบาท เจ็ดร้อยสามสิบแปดบาทครับทุกคน ทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการโอนเงินไปนะครับ ค่ะ แท้เนี่ย เดี๋ยว เอ้ยเออแท้อยู่หรอก เออเออโอเคโอเค ตอนนี้ผมได้สั่งพระที่เดี๋ยวผมขออนุญาตให้เครดิตเขาแล้วกันผมไม่ได้มารีวิวไม่ได้อะไรนะครับ เอ่อ พี เอ ที ยี่สิบเก้า น่าจะอ่านว่าพระพระ ยี่สิบเก้า ดอท คอม นะฮะ เอ่อแล้วก็เดี๋ยวผมจะโอนเงินนะฮะทุกคน โอนเงินโอนเงินเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเลขที่บัญชี นี่ผมโอนเลยฮะผมโอนเลยฮะ อ่าเดี๋ยวนะ บัญชีกทมอ่ะแบงคอกแบงคอก ค่าส่งหกสิบบาทโอ้ไม่แพงนะค่าส่ง เสื่อมไหม เขาจะเตะพระผมไหมเนี่ย เราแซวเล่นครับไม่มี สมซื้อมาเก็บไว้ฮะผมชอบเช่าพระเก็บไว้ สองสามหกหกนะครับทุกคนรหัสผ่านอยู่ที่เจ็ดสามแปด เจ็ดสามแปดจัดไปฮะทุกคน ชื่อ เสกสรรนะฮะ พิมพ์สุข พิมพ์สุดอ้าวไม่นามสกุลนี้กับอ่ะตรงกัน นายเสกสรรอ่าไม่อ่าโอเคโอเคผมกดยืนยัน โอเคจัดไปครับทุกคนผมสั่งผ้านะฮะ ขอบคุณพี่เขาด้วยครับ อ่าเดี๋ยวผมส่งไลน์ไปให้พี่เขา ผมโอนแล้วฮะ ฟึบเจ็ดร้อยสามสิบแปดบาทโอเค นี่ฮะอ่าเรียบร้อยฮะ ผมโอนเรียบร้อยฮะ อ่าเรียบร้อยฮะ นี่ฮะสั่งผ้าผม ผมก็จะมาดูผ้าแล้วก็จะมาสั่งไปเลยฮะ แล้วก็สุดท้ายแล้วผมก็ฝากกดไลค์ Subscribe กดไลค์กดแชร์ก็ได้ครับถ้าชอบก็แชร์ไปก็ได้เอ่อผมสั่งเว็บพระ PNT ยี่สิบเก้า เดี๋ยวถ้าผมได้ พระเครื่องยังไงเดี๋ยวผมจะ มา รีวิวแล้วก็พูดอีกครั้งหนึ่งฮะก็สุดท้ายแล้วก็ขอบคุณมากครับแล้วก็ให้เครดิตพระ ยี่สิบเก้า ด้วยครับผมอ่านถูกไหมถูกนะฮะ พระเครื่องพาณิชย์ หนึ่งเก้าอ่ะโอเคฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ